จ๊เอ๋ สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะพามาดูน้องแมวด้วย เราจะมาให้หวยรกแมวนำโชคของเราวันนี้นะคะ หวยน้องแมวนะคะ เราจะพามาดูน้องแมวเราวันที่เท่าไหร่23ไปว่า22วัน น้องแมว22วันนะคะ เจ๊ เจ๊ตาบ้องแบวน่ารัก นะคะ ตัวหนึ่งนะคะ น่ารักวันนี้หวยน้องแมวเราให้มาแล้ว131นะคะ เราก็ฟัน1ให้เหมือนเดิม1เป็น7 7เป็น1นะคะ ซื้อไปเลย3137นะคะ3137 17นะคะ ตามนี้เลยถ้ามาเบิ้ลก็11นะคะ ไม่ได้เขียนนะคะ หวยน้องแมวนะ น้องแมวรกแมวนำโชคของเรา เจ๊131ระวัง1เป็น7ก็17 37 13 11นะคะ ตัวนี้นะคะหวยน้องแมววันนี้ นะคะเขาเล่นกล้องนะคะเล่นกล้อง เล่นกล้องเล่นกล้องเล่นพุงเล่นพุง เล่นพุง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  หวยรกแมวนะคะคลิปนี้เป็นหวยรกแมวนะ สบายสบายนะคะวันนี้ สบายสบายนะลูกนะ หนาวตอนเช้าตอนนี้ร้อนอีกแล้ว มาแล้วผู้ช่วยเลี้ยงนะคะตัวนี้ ไม่รู้พ่อหรือเปล่านะช่วยเลี้ยงดีดี ช่วยมาเลียช่วยมา ดูน้องให้ นะเลียทั้งแม่เลียทั้งลูก น่ารักนี่ ขอดเงิน ตัวนี้ขอดทอง หางเขาจะเป็นขอดขอดนะคะตัวนี้ น่ารักขอดเงินขอดทองจ๊ะเอ๋ อะเจ๊ อะเจ๊เจ๊ เจ๊ นะคะได้กันหรือยังคะ131 11 33 37 17นะคะ131 1เป็น7 7เป็น1ก็จะเท่ากับ17 37 31นะคะถ้าเบิ้ลมาก็11 11 33 77นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะน้องแมว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายสิลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายจับมือ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย